สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ในช่วงยามเย็นนะฮะ ล่าสุดตอนนี้นะฮะ ช่างพงนะฮะลุยงานอยู่ที่บ้านพ่อฟื้นนะฮะ เอฟ ซี นะฮะนู่นฮะ กำลังทำงานด้วยความ ขยันตั้งใจนะฮะ เอฟ ซี นะแอดอดิศรก็เดินมาอัพคลิปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะเพราะว่าระยะห่าง จากบ้านพ่อฟื้นนะฮะมาที่ Wi-Fi ใกล้กันนะครับ อัพไม่ได้นะฮะต้องเดินมาจะสังเกตว่าทำไมอดิศรเดินตลอดนะฮะก็ต้องเดินมาอัพคลิปนะฮะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยละกันเด้อ ตอนนี้ มาดูงานกันต่อนะครับเนาะ ตัวไหนเราช่วยงานได้แล้วก็ช่วยกันนะฮะ บ้านพ่อฟื้นจะต้องได้ใช้ห้องน้ำ นะอยากเร่งให้เพื่อนอยู่นะครับ แต่ว่าพวกเรา มีงานเยอะมากเลยนะไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะ งานเยอะนะฮะ เสร็จงานหนึ่งก็ทำงานหนึ่งไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี คืองานมันมีพร้อมๆกัน
ถ้ามีเตียงสองอันผมว่าจะก่อทีละ ก่อไปชนกับ
จริงเหรอ นี่
เหมือนที่เขาเล่านิทานให้ฟังเราหมูหมานะ
อืม
ตายมาเลย
โอ้โหนี่คือคานที่เราเทไอ้พื้นที่เราเทเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
หมูได้กินน้ำ
สุดยอดเลย
เนี่ย
ล่าสุดตอนนี้ โอ้ยค่ำแล้วเนาะ ถ้าบอกค่ำนี้ช่างพงนี้ยังเอาอีกได้เรื่อยๆนะ
นี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะแกะแบบออกนะ
ฮะแกะแล้วเหรอ โอ้
แกะแบบออกแล้ว
เราแบบที่วางไว้ตรงนั้นนะบอก
อืม น้องไอถึงกับหัวเราะกันทีเดียวทำนี้ก็เอาเนาะนะ มีช่องที่เงียบที่สุดคือช่องนี้นะ เอฟ ซี นะแอดในนะฮะแอดมินคือถ่ายอย่างเดียวนะฮะไม่พูดไม่พากอะไรเลย มันมันมันจะถูก เอ ไอ จับว่าเป็นช่องอื่น <laughs> ไม่พากเลย เออ
ช่องส่วนรวม
ส่วนรวม
ช่องส่วนรวม
เออ
ทุกคนเข้าไปหมด
เสียงทุกคนอยู่ในกล้องนี้หมดเลยแล้วก็มีเสียงเจ้าของช่อง
เขาไม่ยกหรอก
แชร์กันทีนี้
เออ
เดี๋ยวโบกปูนทับเลย
อะไร
กัปตันถึงก็ต้องโบกปูนเลยเหรอฮะ
ผมกำลังคำนวณด้านหลังให้
นึกว่าจะมาลื้อมาแก้อะไร
โอ้โห
ทรายมันดันขึ้น
ช่างพงมาแป๊บเดียวได้สามแถวครับ เอฟ ซี โอ้
ลมให้พ่อฟื้นได้เยอะเลย
อืม
นี่ถ้าอีกสองแถวนี่ผมว่าสบายเลยคืนนี้
ใช่
เอาสุดราคาเลย
ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วลูกเลย
นี่
แค่นี้ก็เสร็จแล้วปามสายบอก
แค่นี้ป้าคำใสก็นั่งน้ำตาไหลแล้วนะ
เทไปเลย ถ้าขึ้นแนวแบบนี้แล้วเนี่ยจังหวะที่พ่อฟื้นไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยแม่กำไสสามารถก่อได้เลย
โอ้โหก่อได้เลย
อืม
โอ้ยแม่สงสัยก่อนะแม่สงสัยจะไม่หลับไม่นอนเลยถ้าก่อได้เนี่ย ก่อไม่เป็น
สงสัยพ่อฟื้นนั่งไลฟ์สดก่อกำแพงรอ
ไม่ให้ก่อหรอกเพราะว่าขับรถ
อ๋อใช่ใช่ต้องรีบพักผ่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยมาลุยต่อแล้วกัน
อย่ามาก่อเด้อ
เออ
เออห้ามก่อเด้อค่อยไปฉาบให้เด้อ
อืม
มีไปก่อนเลยพอคาเจ้าละ
เนาะ
เออ
ไม่มีใครเฮ็ดดอกเนาะ
เออมีไปเฮ็ดดอกเจ้าบ่ต้องห่วง
นอกจากข่อยนี่เนาะ
เออนอกจากเจ้าละ
จ้างพงยังจ้างพงยังได้อีกเป็นร้อย
มีการสั่งว่าอย่าเฮ็ดเด้อคาเจ้าอยู่แล้วเออ
ได้อีกเป็นร้อย
สั่งไว้เลย
ถ้าแม่คำสายทำเป็นนะมันโอ๊ยทำแล้วทำแล้ว
เจ้าละ
ดีแล้วเนี่ย
ข้ามาเด้อ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม
เอฟ ซี
เท่าไหร่แล้ว
อัปเดตล่าสุดเลย
กัปตันดูให้หน่อย
กี่นาทีแล้วนะ
นี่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 
กี่คลิป
แปดสี่เก้าไหม
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
งาน
ไม่รู้ลงยังไง
ผมไม่รู้
โอเคครับสวัสดีครับ
นะทางผมก็ลุยงาน อืมแม่น้องป้าต่อย มารอกล้องแล้วนะ
เออมารอผู้จัดการมารอ
ผู้จัดการมารอ
ผู้จัดการมารอแล้ว
อัปเดตกันต่อเนื่องเลยนะครับ เอฟ ซี
รับออเดอร์ไป
อันนี้คือทำงานแลกคลิปนะ เอฟ ซี นะฮะเพื่อ เอฟ ซี ทางบ้าน
คลิปก็
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ลงเลย
ใช่
ถ้ามันขึ้นอย่างนี้เรากดอันไหนมัน
อืมทำงานแลกคลิปนะฮะ
โอ้ยพอดีปิดรูได้พอดีไหมช่างพง
ได้ได้
ปูนพอไหม
กดออกเลยครับ
มันไม่ออก
ไม่ถ้าปูนไม่พอใช้น้ำลายกับตันก็ได้
เหนียวอยู่ครับ
เหนียว
อืมอยาก
พอบางลมได้นิดหน่อย
โอ้สามแถวนี้โอเคนะ
โอเค
โอ้ยปูเสือนอนตรงนี้เลยพ่อ
มันถึงลมไม่พัด
อืมก็เสียดายฝุ่นอันนี้เนาะฝุ่นฝุ่นปูน
ค่อยมาฝึกวิชา
ปูน เลยเออพ่อขูดเลยปูนนะ
อ่านพ่อ
เอาน้ำผสมเอาแปะแปะด้านข้าง
ขูดขูดขูด
หรือกับกัปตันจะทำบอก
กัปตันกัปตัน
อะไรหมายความไม่
ขูดขูดขูด
ขูดที่ปูนแล้วไปแปะด้านข้างแปะด้านหลัง
อ่ะอ่ะไปสีแดง
เก็บเศษปูนนี่นะครับผม
คนละขูดสองขูดไหม
เก็บเก็บเศษปูนนี่เสร็จใส่ถังแล้วก็เอาไปคลุกใหม่
ครับผม
เอามาป้ายได้เลยนะจะเป็น
เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ไม่ใส่ถุงมือไม่ได้มันเสียมือมันกิน
พอดีเลย
อันนี้นะมันลุกได้บ่ที่ขี้ปูน
แล้วแล้วแล้วนี่ทำอะไร เอาเอาไปทุบตัว
ใช่
เฮ้ยแล้วแล้วมีนี่ด้วยนะ
ได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหรอไม่เป็นไรเนาะโอ้
ทุบเลย
นี่วิชาขี้ปูน
ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้มันพัง
อืม
เดี๋ยวมันเจิน
อุ้ยไม่ได้ดูถูกดูถูกฝีมือช่างไป
ตัวมันเจิน
นี่ขนาดเพิ่งตีเมื่อเช้าสิดูดิขึ้นขาวแล้วเริ่มขาวแล้วเริ่มขาวแสดงว่า
แป๊บเดียวเนาะ
ครับ
แป๊บเดียว
นะ
นี่ก็
จะได้ยากอะไร
อัปเดตงานวันนี้ของพวกเราที่บ้านพ่อฟื้นนะทุกท่าน
งานหนักนะเนี่ย
หลักๆเลย
งานหนักนะเนี่ย
ก็
เออ
ต่อท่อนะครับ ต่อท่อ ต่อท่อลงไปใน
บอกแล้วนี่
ใน
นี่งานหนักนะเนี่ย
นี่ฝั่งนี้
เออ
นี่ปูนอยู่ฝั่งนี้เยอะเลย
ไปไปฝั่งโน้น
ทิ้ง
ฝั่งโน้นนะครับ
ได้
ต่อท่อเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวต่อไปแล้วก็
มีภารกิจ
เดี๋ยวหลังมันก็จะเสมอ
วิศวกรตรวจสอบเออวิศวกรตรวจสอบเรียบร้อย ครบถ้วนถูกต้อง
ของนี้เราไปขนเมื่อวานหรือว่าวันนี้ครับ เราเทพื้นเมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน
เช้านี่เดียว
อันนี้เมื่อเช้า
เทเสร็จเราก็ไปขนของใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราเทเมื่อเช้า เทเมื่อวานตรงนี้
โอ้ผิดวันผิดวันตัวที เอฟ ซี ครับ
งานหนักนะเนี่ยงานหนักนะเนี่ย
จุด นี้นี่จุดด้านล่างเนี่ยเป็นที่เราเทเมื่อวาน
โอ้
เนี่ยเก็บไว้นิดนึง
ปูนค่อยหายหมดเลย
เอา
เทเสร็จก็ไปเอาของเมื่อวาน
โบ๊ะใส่ตรง
ต่อท่อไว้
หมดเลยปูนค่อย
ก็ เทพื้นได้นิดนึงเมื่อวานได้หนึ่ง
ง่ายมาก
วันนี้ก็มาลุยใหม่เข้าไปต่อ
หนึ่งสองสาม
ชั้นบนก็เทเพิ่มออกมานิดนึง
คนได้อีก
เต็มพื้นด้าน
เอาไปคนได้อีกเลยนะ
เสร็จปุ๊บก็ไปประชุมเนาะประชุมเสร็จก็กลับมาก็ลุยต่ออีกต่อเลย
เนียบครับ ช่างพงนะเมื่อกี้เราก็เก็บขี้ปูนนะ เอฟ ซี นะ
เริ่มจะสับสนนะครับ ท่อ
จัดการมา
อันแรกเนี่ยเสียเมื่อวาน
นี่นะครับ
ผสมปูนเก่งไหมอ่ะ
นี่ก็ขี้ปูนนะเอามาผสม
ขอไปด้วยนะทีเมื่อกี้จำผิดนะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ครับ สวัสดีครับ
มืดนะ